น่าจดจำครับ
จากคติความเชื่อแต่โบราณ พระมหากษัตริย์ คือ พระนารายณ์อวตารลงมาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ปวงพสกนิกร และนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นณผืนแผ่นดินแห่งหนึ่ง
จากคติความเชื่อแต่โบราณ พระมหากษัตริย์ คือ พระนารายณ์อวตารลงมาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ปวงพสกนิกร และนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นณผืนแผ่นดินแห่งหนึ่งจากพวงที่ชา
ใช่เลยไปดูป่ะ ไทยแลนด์ก็ทาเลนต์อ่ะ ที่60อ่ะเป๊ะเลยถ้ามีข้างหลังเป็นแสงมันใช่
อธิษฐานเลยสองมือจับพานประดับปวงพุทธชาติ ขอกุศลผลบุญจงมีแด่ผู้ทำคุณประโยชน์ในชาติ อย่ามีใครคิดร้าย มุ่งทำลายชาติไทยขอให้ทุกคนสนใจ ห่วงใยประเทศชาติให้ไทยเรา มีความสามารถ ช่วยตัวช่วยชาติทำให้ไทยเป็นเมืองทอง อธิษฐานเลยสองมือจับพานประดับผู้ประกาศรอง อธิษฐานเลยสองมือจับพานประดับผู้ประกาศรอง ขอไทยรักไทยรวมเป็นมิตรร่วมใจ ถึงไทยเป็นพี่น้อง อย่ามีการแยกแยะอย่าทำให้แตกร้าวฉานขอให้ช่วยกันสานเพื่อไทยทั้งพ้อง ด้วยสามัคคี เหมือนพี่เหมือนน้อง กลมเกลียวเกี่ยวข้อง รักกันทั่วทุกคน อธิษฐานเลยสองมือจับพานประดับปวงพุทธชาติ อธิษฐานเลยสองมือจับพานประดับปวงพุทธชาติ
ปรบมือดังๆให้กับสีเขียวแวว